สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชี่ยวันที่สามตุลาคมหกสิบหกคลิปนี้ก็จะไปออกอากาศวันที่สี่ตุลาคมหกสิบหกค่ะ น้ำเชี่ยก็ได้รับสายจากพ่อสำเนียงเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะโอ้ คันแข่วแห้งค่ะท่านผู้ชมอยากปล่อยหลักสิบค่ะ งวดว่างหันนี่หลักสิบพอเขาแต่ว่าประกบคู่ว่าเขาเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะเว้ากันหลังไมค์นี่โอ้ค่ะสุดยอดค่ะท่านผู้ชม <laughs> ค่ะ เพิ่นก็บ่อยากเว้าหลายเดี๋ยว เอฟ ซี สิว่าเพิ่นคุยเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ว่า ค่ะ เพิ่นก็ ว่างหลักสิบถูกอยู่เด้อค่ะ ศูนย์กับแปดมาศูนย์อีหลีค่ะหลักสิบมีให้เห็นหนึ่งตัวให้สองตัว มาหนึ่งตัวค่ะท่านผู้ชม ค่ะ งวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใดก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อสำเนียงน้ำเชี่ยก็ขอขอบพระคุณพ่อที่ส่งแนวทางให้น้ำเชี่ยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมก็จะไปถามข่าวพ่อนำค่ะท่านผู้ชมว่าดีขึ้นไปค่ะเดี๋ยวน้ำเชี่ยสิไปยามพ่ออีกค่ะ ไปรับชมรับฟังพ่อกันเลยเด้อค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นจังไหนคือเสียงห่าวขึ้นแถวบ้านนี่
เออแต่ไปเนี่ยก็เก่าอยู่ดอก
ค่ะดีขึ้นแล้วแม่นบ่พ่อ
อ่า เออดีขึ้นขากำลังยืนเทียงกำลังย่างได้ดีแล้ว
เสียงเข้มแข็งดีค่ะท่านผู้ชมเมื่อก่อนเว้ากันน้ำเชี่ยก็ดีใจอยู่เอ้าเสียงกลับขึ้นมาเป็นผู้เก่าแล้วบ้านนี้
เพราะว่า
เสียงเป็นแบบว่า ห่าวๆ กินข้าวเป็นจั่งใดพ่อกินข้าว
มื้อนี้เขาให้ผัด อันอันกุ้งกับปลาหมึกมาให้กินหลาย
อืม โอ้มื้อนี้ลูกมาโฮมกันแม่นบ่พ่อ
คน เออ
โอ้ลูกหลานเต็มเฮียนเลยคือสิดีใจเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ยดีใจตัวลูกมันมันต้นเลย
โอ้ คันน้ำเชี่ยไปนี่สิคักบ่นี่สิดีใจบ่นี่
อยู่หลัง ดีใจแล้ว
ดีใจคักแล้ว โอ้เอาบาดนี้มีแต่สิเศร้าส่วงเศร้าหั่นล่ะพ่อบาดนี้เสียงกลับคืนมาเป็นปกติแล้วบาดนี้ อัน
บ้านนี้
เอาเบรกดิค่ะท่านผู้ชม
เอามา ผู้ฟังเรื่องสำคัญ
ค่ะ
มันเป็นอย่างเอาไว้ให้อย่างศูนย์สองก็บอกคือหอดศูนย์แปดโลดเลย
อืม
มันไปบ่ได้เรียกมันมาในคำนั้นนี่ดีขอยอมรับว่าคำนั้น
ค่ะ
เรียกผมตามหอดหอดศูนย์เจ็ดตัวนั้นเรียกน้ำเที่ยวมันมา
อืม
ห้าหกเจ็ด จะหามันตายไปแล้วก็เลยตัดหาออก
<laughs> ค่ะ
เลขสาม
ค่ะ
อืมคัดเอาหอดสี่ตัวห้าตัวสื่อปรับเลยเรียกว่า
ค่ะ
นี่มันก็มันเอาหน่อยโคตร
อัน มันลงลางเนาะพ่อว่าหันเนาะ อันสูตรอันห้าหกเจ็ดเนาะพ่อ
อืม
มันลงลาง มันเฮ็ดเส้นเฮาตัวพ่อ โอ้ เอาบานนี้งวดนี่เป็นตัวไหนล่ะพ่อบานงวดนี่
ระวังระวังเจ็ดกับสองนี่มันจะมาตัวเดียวว่าให้ให้ให้ใครจะมือก่อน
เจ็ดกับสองที่พ่อ
เพราะว่ามัน โดยมากโดยมากมันเป็นสองดิ
หลักสิบบ่พ่อ
เออมันเป็นหลักสิบสองเป็นหลักสิบดิ
ค่ะ หลักสิบ
บ้าน ว่าว่าหันมันแปดอยู่บนล่างล่างที่เป็นศูนย์
อืม
มันมันจะเอาศูนย์ดึงขึ้นมาบนมันจะเอาแปดไปด้วย
อืม
แล้วตรงแรกตรงนี้มันถึงแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าว่าเขาแปดมามาบอกกันเที่ยวอยู่บอกว่าแปดมามาแล้วมันศูนย์เอามาเป็นบนหลักสิบเด้อ
อืม
เมื่อก็บอกว่าอยู่
ศูนย์มาอีหลี
ว่าตัวเดียวกันนี่
ศูนย์มาอีหลีเนาะพ่อ
ตัวอื่นก็เที่ยว ก็บอกว่าอยู่
ค่ะ
มาเหลือ
อืม มาอีหลีเพิ่นวางหลักสิบศูนย์กับแปด
อืม
ค่ะ งวดนี้
แต่ว่าของง่ายง่ายมันมันมันไหลเบิ่งมันมันมากฝืนมันจะแค่สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์หนึ่งศูนย์นี่มาแปดเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์กว่าว่า
อืม ค่ะ
เมื่อศูนย์มาอีกรับมาบ่ถือ
งว พ่อ งวดนี้หลักสิบนี่เจ็ดกับสองว่าซั่นติพ่อ
เออเจ็ดกับสองเอาเจ็ดกับสองใส่เลยหนีบ่ได้เด็ดขาดเลยว่าเจ็ดกับสองนี่
ใน อุ้ยหนีบ่ได้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
อืมแล้วคือเนี่ย
ตัวประกบให้จักโตเนี่ยพ่อ
มัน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 กล้าไปขั้นขั้นว่าการจริงนี่เจ็ดศูนย์หกเจ็ดสามตรงนั้นศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดเองจ้ะ
อันใดก็พ่อ
มันคือมาหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดเองจ้ะ
หนึ่งเจ็ดกับหยังก็พ่อ
สองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดตรงนี้
หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดจังไดเจ้าของดับ
มันบอกกันว่า เออมันมันบอกกันว่าคือมันบอกกันว่าคือแต่ว่าว่าเราก็บ้านหนึ่งคนเลยบ้านหนึ่งกับศูนย์
หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดบ่
เออเออศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ด
โอ้ศูนย์เจ็ด
เองเสีย คน
ค่ะ
ขั้นถ้าถ้าสองเป็นหลักสิบเออถ้าแค่เป็นหลักสิบแบบเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสามสมบัติเนี่ย
ค่ะ
โอ้ตัวหนึ่งที่
อืม
ทำคนเป็นเรื่องบางทีเราว่างของเจ็ดมาหลักสิบโตหนึ่งคนได้
อืม
เอาเอาศูนย์มาสาม
เอาศูนย์ห้าสาม
เอาศูนย์หกสาม
โอ้ศูนย์หนึ่งสาม
เออ ศูนย์หนึ่งสองสามไปขึ้นไปซ้ำเนี่ยที่โดนหลักหลักนี่มันเป็นหลักที่ยืนที่มันคงที่สุดเลยสอง
อืม
ระหว่างเอาสองกับเจ็ด เจ็ดมันจะบ่ขึ้นไปปานนั้นดิ
ค่ะ
เจ็ดมันอยู่ระหว่างเจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดศูนย์หกเจ็ดสามเท่านั้น
เจ็ดศูนย์หก
เอาค่อยคนเรื่องเอาเสียมันเพี้ยค่อยบางโลกงวดนี้ก็ได้
ได้ได้ได้พ่อ อันสรุปแล้วพ่อประกบคู่ให้น้ำเชี่ยศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดเท่านี้บ่พ่อ
เออตอนนี้เนี่ย
อื
ครับพวกเนี่ยเพราะว่ามันมันเรียกตัวนี้มัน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 คู่กัน
ม สองศูนย์สองหนึ่งบ่เอาบ่พ่อ
ถ้ามันบ่คู่ ฮะ
สองศูนย์สองหนึ่งบ่ประกบให้พี่น้องบ่
บ่บ่มันบ่ไปกันเพราะว่ามัน
โอ้มันบ่ไปจั่งซั้น
เพราะว่าคู่เจ็ดกับสองนี่มันยิงกันมาห้าสิบห้าสิบเลยนะ
ค่ะ อื
มันสิบ่ได้เลย
ม ค่ะ
ถ้าว่าสิเจ็ด ห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเก้าอย่าไปฝันเลยบ่มีทาง
โอ้
บ่ขึ้นเด็ดขาดเลย
ค่ะ
บ่ขึ้น
จังไดก็บ่มาแม่นบ่พ่อ
บ่
เอ่อ เจ็ดกับสองนี่ จังไดต้องมาให้เห็นหนึ่งตัวหลักสิบบน
เออหลักที่บน
ค่ะ ครอบไว้แล้วแม่นบ่พ่อ
อืมเพราะว่าบางหันบางหัน ศูนย์กับแปดนี่เขาจะมาถามตลอดเลย
ค่ะ
เมื่อบอกว่า มันมันหลอกศูนย์เลยกู บ้านนี้บอกน้ำเทียบไปกับมาศูนย์กับแปดก็บอกมาเก้าอันบอกศูนย์กับแปดระวังศูนย์
ค่ะ
เออเขาระวังศูนย์ไอ้คือศูนย์ใด ศูนย์สามหกกับศูนย์เจ็ดก็พอเอาเลขน้ำเทียบไทยดิเจ็ดกับ
อืม ค่ะ
หก มันบอกคืนว่าเนื้อว่ามีมาสอง
อืม
คันคิดว่ามาสองนี่
ค่ะ
เอาลงจำอีกแต้มนึงไปอีกแต้มหนึ่งคือเลย
อันก็ว่าสูตรอันสูตรที่ว่าเพิ่นเดินดีเนาะเว้าให้พ่อเพิ่นฟังค่ะท่านผู้ชม มันก็เข้าดีอีหลีเนาะพ่อสูตรอัน อันห้าหกเจ็ดจังได๋ไปหลุดเนาะพ่อ
อืม
บัดนี้ งวดว่าหันนี่ น้ำเชี่ยได้สูตรมาอ่าสูตรของน้ำเชี่ยได้เลขเด่น เอ่อ สองกับสามแม่พ่อ
อืม
บัดนี้พ่อเพิ่นได้แปดกับศูนย์
อืม
ค่ะ
เขาไม่เคยกัน
งวด งวดนี้พ่อได้สองกับเจ็ดน้องน้ำเชี่ยรออีกกันพ่อ เอา ปูหลุดเนาะพ่อ
อ่า
ปูหลุดสองงวดแล้วเนาะพ่อ
พวกเราหมดแล้วว่าเขาเลย
โอ้ย ลูกศิษย์สนะตัวเนี่ย
อืม
เอาป่านนี้คือสินอนหลับฝันดีเนาะมื้อนี้เพราะว่าลูกหลานมาโฮมมาตุ่ม ค่ะ
สองม่วงเป็นอย่างนั้นล่ะ
กินข้าวแซ่บบ่ฮะนี่เพิ่นอันลูกหลานมา
เอากินข้าวกับเสือแก้วกะแล้วมันนี่
เซี่ยวซะ <laughs> โอ้ยค่ะ เสียงเพิ่นก็ดีขึ้น
อ๋อเพราะว่า
อันเป็นหาวๆแล้ว
เอาค่อยเบิ่ง
ค่ะ ถ้าคอยเบิ่ง
ก็หายคักจะว่าหลายก็ย่านมาท้าทายกับพวกนักเพื่อนวิจัยทั้งหมด
โอ้เบิกนักเซียนวิจัยทั้งหมด
เออย่านตัวนี้
ค่ะ
ว่าย่านที่สุดดิย่านตัวนี้
ค่ะพ่อ
คือว่าเขาเก่งโพด
ค่ะอ๋อ
นี่แหละคือแปดกับศูนย์แปดเนี่ยนะเด้อนั่นมาเก้า
ค่ะ เก่งอยู่ดิพ่อเก่งอยู่เก่งอยู่พ่อเป็นเซียนหลักสิบ
บอกว่าเขาเรียกเก่งอยู่
อยู่กับน้ำเชี่ยมาโดนแล้ว น้ำเชี่ยหูจักอยู่ แต่ว่าภาคภาคหลังมานี่
เออ
มันมันมันผาดรู้เนาะพ่อเนาะ ค่ะ
ครับ
บ่คือปีตะกี้เนาะพ่อหลักสิบว่าตัวใดกับตัวนั้นกับปู
อืม
แต่ว่ามามาเอ่อเริ่มปีนี้ล่ะมาลุกมกขุนอยู่เนาะพ่อ ค่ะ
ที่แรกว่าสี่สี่สิบห้าสิบเก้าเนี่ย
อืม
เออศูนย์ศูนย์หกศูนย์เก้าเนี่ย
ค่ะ
หลายหมด
อืม เอาพ่อบานี้ เดี๋ยวน้ำเสียสิโทรไปถามข่าวกับย่ำโค้งสุดท้ายอีกเด้อพ่อ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณหลาย
เดี๋ยวมันจะครับออกบอก
ๆเด้อ อันไหนก็พ่อ
มันมันมันจะพัดไปตัวไหนระหว่างเจ็ดกับสองนี่
ได้ได้
มาตัวนี้ตัวใดที่กล้าสามารถที่ออกได้ตัวใดดึงไว้ได้
ได้ได้ได้พ่อ
มันคือก็มัน
ค่ะ
เรียกแม่นอนไข่นี่เฮ็ดอยู่เราเนี่ย
ค่ะ
เราน้ำเพี้ยจะส่งไปแง่แง่เนี่ยได้บ้าง
โอ้ยคิดฮอดน้ำเสียอยากส่งไปทุยามค่ะ เอาพ่อบัดนี้น้ำเสียก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
ครับ
ค่ะ อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อช่วงเช้าเร็วๆเสียงกลับมาแล้วพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมพอเพิ่นกะอ่าว่างหลักสิบบนงวดว่างหันแปดกับศูนย์แปดกับศูนย์งวดนี้ให้เจ็ดกับสองงวดว่างหันจับคู่บ่เขาแต่ว่าหลักเขาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะหลักเขาอ่างวดนี้ก็ให้งวดนี้ก็ให้เจ็ดกับสองค่ะท่านผู้ชมเจ็ดกับสองต้องมีให้เห็นหนึ่งตัวเจ็ดกับสองค่ะท่านผู้ชมศูนย์หนึ่งสามจับคู่กับศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดค่ะ เดี๋ยวน้ำเสียสิไปยำสิไปถามพออีกค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ